ใครเข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซีโอสายแบกนะทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นแมปไทยรถซิ่งกันนะครับ นี่เดี๋ยวเรา เนี่ยแมปมันก็ ค่อนข้างกว้างนะทุกคนเลย ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนี้ด้วยนะ สะพานลอย นี่เดี๋ยวเราเดินไปดูสะพานลอยกันนะครับ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมก่อนนะครับอย่าลืมกดด้วยก่อนเข้าไปดูคลิป ก่อนจะไปดูคลิปดีเดินชนเสาไฟแม่งเลย ไปขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นไม่ได้ติด แต่ขึ้นไม่ได้ครับ นี่เดี๋ยวเราเอารถคันไหนไปรีวิวแบบใหม่นี้ที่มันอัปเดตมา นี่ท้ายไฟแลบไหม เอาเป็น ท้ายไฟแลบก็ได้ท้ายไฟแลบไป นี่เดี๋ยวเอาท้ายไฟแลบไปรีวิวแบบนี้นะครับ นี่เป็นไงรถ ไฟแลบ ใครขี่ เสียงรถยังเร้าใจเหมือนเดิมแรงเหมือนเดิมด้วย โอ้ยไม่คิดจะเชื่อเลย ไป แรงเหมือนเดิมเลย ไม่เจอร้านอะไรเจอร้านค้านี่ เฮ้ยทางไม่เท่ากันด้วย นี่ เนี่ยสำหรับเตี้ยๆครับขึ้นต้องระวังหน่อยนะครับ เดี๋ยวเผื่อมันอาจจะติดได้ นะสำหรับรถเตี้ยนะครับทุกคน นี่ครับ สำหรับเตี้ยนี่ เงี้ยคนดูดิเนี่ย เฮ้ยเกือบพุ่งเข้าร้านครับ ไปเดี๋ยวเราไปรีวิวที่อื่นกันต่อนู่นเดี๋ยวไปดูแถบนู้นบ้างโลตัสเดี๋ยวเปลี่ยนก่อน เอาไปได้ดีดีกว่า รีโวสีดำดีที่มันเข้ามาใหม่ครับ มีใครทักมา มีนาฬิกาปลุกอีก นี่เคนี่เอาเป็นคันนี้เลย นี่ครับคันนี้ก็ตัวแรงนะครับตัวแรงของเรา นี่เป็นไง เสียงนี่ก็เหมือนจะไม่สบายซะด้วยจริงๆก็ไม่สบายนั่นแหละ นี่ไปเราไปรีวิวที่อื่นกันต่อแค่นี้พอ นี่ไงเสียงโคตรเร้าใจนี่ สะบัดด้วย นี่เอาเรื่องจ้ะนี่ตรงนี้ จะเป็นน่าจะเป็นปั๊มนะครับเดี๋ยวเราไปดูปั๊มกันดีปั๊มตรงนี้จะมีอะไรนะครับ ไว้ตอนนี้มือใหม่จะพูดแล้วเสียงไปหมดแล้ว อาจจะพูดน้อยหน่อยนะครับคลิปนี้ ที่ก็ขึ้นไปเลยโอ้ย นี่เป็นไง ไปเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อ เดี๋ยวซ้ายไป นี่ไปเลยนะครับ นี่มันจะเป็นอะไรสักอย่าง เป็นศาลาครับเป็น ศาลาไว้นั่งรอรถเมล์นี่ศาลาไว้นั่งรอรถเมล์นะครับ นี่เป็นไง ศาลาไว้นั่งรอรถเมล์นะนี่รถเราก็ไปนู่นแล้ว นี่
นี่เราข้ามไปฝั่งนี้ดีกว่าดูที่มีอะไรมั่ง นั่นไงเป็นร้านนี่นะ นี่แบบขายกระท่อมนะครับนี่เราเอาโตโยต้า คันไหนไปดี นี่สีขาวไปดีกว่านี่โตโยต้าตอนเดียวซะด้วย นี่ครับ ตัวแรงเลยตัวนี้ก็ตัวแรงนะเนี่ย ไอ้นี่ดูฟังเสียงสักหน่อย นี่ไงมาถึงก็เกือบดิฟเลยแรงไม่แรง ไปนี่ทุกคนสับสองไป สับสองนี่เป็นไง โคตรแรงเอาเรื่อง จะ โอ้ยมีกระตุกมีกระตุกใครทักมากลุ่ม CU ครับ Free Fire เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วครับทุกคนใครอยากดูคลิป Free Fire ก็อย่าลืมอะไรอะไรอะ เบรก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 ไปดูคนนั้นคืออะไร ใครอยากดูคลิป Free Fire ก็อย่าคอมเมนต์มากันได้นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้เล่นนานเลย ประมาณ1 เดือนจะ1 เดือนได้แล้วครับทุกคนที่เราไม่ได้เล่น แค่จะเข้าแค่เข้าไปรับของแป๊บๆแล้วก็ออกนะครับ นี่ดูรถคนดูรถโคตรเตี้ย ทางยังสูง นี่รถโคตรเตี้ย โอ้ยเกือบติดเกือบติดนี่นะ ขึ้นไป อ๋อเป็นบ้านเป็นบ้านนี่เป็นบ้าน นี่ดิฟโชว์ฟูด ฟูดดิฟล่วงไปแล้วโอ้ย อึ๊บอ้าวไอ้เหี้ยความเลย ความเฉย ไปกันต่อ นี่ยังไงเสียงโคตรเร้าใจคน ยาวไปครับ นี่มีเคอรี่ด้วย บริษัทเคอรี่ครับส่งของ ดูที่สุดแล้วจะเป็นนะครับนี่ครับมันก็ โคตรใหญ่ครับอัปเดตมาใหม่ครับ สวยกว่านี้สวยกว่าเดิมเลยครับโอเคครับเหมือนจะสุดแล้วครับ เดี๋ยวเราก็วนกลับไปเลย โอ้นี่เบรกก่อนเร่งบูนดุนบูนดุนนี่อะไรไป สับสองครับ สับสาม อุ้ยโอ้โหเรียบร้อยไปแล้ว เป๋เลยชนก็ชน นี่เดี๋ยวเปลี่ยนคันบ้างครับ เป็นคันไหนดี เป็นนี่ดีกว่านี่แชมป์ครับโตโยต้าแชมป์ โตโยต้าแชมป์ ไปดูดิ โคตรแรง ที่ดูมุมมองภายนอกกันบ้าง เบรกก่อนเบรกก่อน นี่ ไปเลย โคตรแรงจริง โคตรแรง นี่ไป เกียร์สาม ไปไปไป โอ้ยร้อน ไปเจอรถสไลด์ด้วยนี่จุดเกิดเรา ถึงจุดเกิดเราแล้ว นี่จอดทำทรง ไป ไปอุ้ยเจออะไรเจอบ้านเนาะเป็นบ้านอะไรเนี่ย เรายังไม่ได้ถ่ายทำปกเลยตรงนี้ก็มุมนี้นะมุมตรงนี้ได้อุ้ยขึ้นไม่ได้ อุ้ยเกือบขึ้นไม่ได้อุ้ยอย่าจะเข้าบ้านซะแล้ว นี่ไง นี่ มุมนี่ มุมของ บ้าน นี่เรา นี่รถฟอร์จูเนอร์ เอามาทำปกดิ นี่ เดี๋ยวจอดก่อนจอดอาจจะ หามุมถ่ายปกก่อนเราตัดภาพไปเลยแล้วกัน นี่มาแล้วเสร็จแล้ว เอา นี่เดี๋ยวเรา เอานี่รถคอก อีสุ รถคอกนี่อีสุคอก เอาไปทำอะไรดีคน นี่ อีชูชู เอาเปิดฝากระโปรงทำไมล่ะ เดี๋ยวก็มองทางไม่เห็นแล้วแม่ นี่แหละ คนของครับส่งของ ไม่ขึ้นซะแล้ว ไม่ขึ้น อ้าวติดใต้ตูดเฉยติดใต้ท้องรถนี่เดี๋ยวต้องมาเสกข้างบน นี่ไงทำสีท้าทาย โคตรเท่ดุดันไม่เกรงใจใครนี่มันรถฟอร์ด ไฟถอยไม่ติดด้วยเป็นไงล่ะโคตรสุด นี่เรานี่ก็เลยถอยรถกลับลำก่อนกลับลำ กลับลำครับกลับลำ นี่เป็นไงขี่มุมมองภายในกันด้วย กลับลำก่อนกลับลำนี่ไงดูเกียร์เข้าเกียร์ อีกหน่อยนี่มีมือแบบมือนี่น่าจะสมจริงแน่นะคนเลย แต่ตอนนี้แล้วก็กลับลำได้แล้ว นี่ขึ้นของครับขึ้นของ โอ้ย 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 คัด คัด คัด
มาใหม่ มาใหม่ รอบแก้ตัว นี่ เปิดฝาท้ายดี ไม่งั้นมันก็ไม่สมจริงหรอกไอ้ห่า ปิดฝากระโปรงด้วย ไป ออกเดินทาง ออกเดินทางกันเลย อ้าว ติดครับ ติด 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 ติดเฉย อะไรวะเนี่ย ตายนี่ เสกใหม่ เสกใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ครับทุกคน เอาใหม่ ครับผม แต่รถคอกก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย นี่ เอา นี่ นี่ ไปสายดริฟต์ ดริฟต์ ดริฟต์ เฮ้ย ดริฟต์ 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 โอ้ย เรียบร้อย ดริฟต์เลย อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ตอนนี้เราขี่วนไปเลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่ สำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ นี่ครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จุ๊มมัว บ๊ายบาย สวัสดีครับ ลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ชอบคลิปนี้ บ๊ายบาย